สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ ความจริงแท้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ เราพบกันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ สิ่งดีๆ ทั้งทางโลกและทางธรรมนั้นมีในรายการนี้โดยตลอดนะคะ วันนี้เรายังคงสัญจรไปในวัด ที่เป็นวัดสำคัญ และก็วัดที่ดิฉันตั้งใจที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้จักจริงๆในเขตกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว ดิฉันมาที่วัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหารค่ะ และมานมัสการพระคุณเจ้านะคะ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหารค่ะ พระเมธีวราภรณ์หรือว่าสุทัศน์วรทัศน์ศรีค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพร
ค่ะ พระอาจารย์คะกว่าจะเข้ามาที่วัดได้ หาทางเข้าลำบากพอสมควรทีเดียวนะคะ
เจริญพร
แต่แรกแต่ดั้งแต่เดิมเป็นวัดเก่า โยมทำการบ้านมาว่า อยู่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาทีเดียว
เจริญพร
ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนชัยภูมิเป็นยังไงคะท่านทำไมเดี๋ยวนี้เข้ามายาก
วัดโมลีโลกยารามเดิมทีชื่อวัดท้ายตลาด
ค่ะ
วัดท้ายตลาดเพราะอยู่ท้ายตลาดเมืองธนบุรี เป็นวัดอยู่ริมคลองด้านทิศตะวันตกก็เป็นถนนเป็นที่ชาวบ้านอยู่แล้วก็ด้านทิศเหนือก็ติดกับกองทัพเรือ
กองทัพเรือเมื่อก่อนนี้วัดเนี่ยเปิดถึงแม่น้ำไหมคะ
ไม่ไม่เปิดถึงแม่น้ำ เห็นมีกองทัพเรือขั้นขั้นอยู่
อ๋อค่ะ
เป็นเสี้ยวหนึ่งขั้นอยู่
แล้วก็ทางด้านนู้นเป็นคลองบางกอกใหญ่
ดังคลองบางกอกใหญ่ดังนั้นพื้นที่วัดจึงเป็นพื้นที่ที่ไม่กว้างนัก
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าวัดท้ายตลาดมาเดิม เนื่องจากว่ามีตลาดน้ำแถวปากคลองตลาดและก็คลองบางหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ขั้นอยู่แล้วก็วัดนี้จึงชาวบ้านจึงตั้งชื่อวัดท้ายตลาด เป็นชัยภูมิที่ เหมือนกับอยู่มุมหนึ่งของปากน้ำนั่นเอง
ท้ายตลาดคือตลาดในสมัยกรุงธนบุรีใช่ไหมคะ
ท้ายตลาดในสมัยอยุธยา
อ๋ออยุธยาตรงนี้ก็เป็นเมืองเป็น
อยุธยา ถูกต้องเลย
เป็นมีเรือสำเภามาทำการค้าปากแม่น้ำเจ้าพระยา
มากมาย มากมายเพราะฉะนั้นเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นเมืองที่มีการค้าขายจำนวนมาก
ค่ะ
ต่างชาติจะผ่านไปอยุธยาก็ต้องผ่านธนบุรี
ค่ะ
ต่างชาติหรือหรือประเทศไทยเราเนี่ยชาวแม่ค้าแม่ขายเนี่ยจะขายของก็ขายที่ปากคลองตลาดแห่งนี้แหละสำคัญที่สุดแล้วก็ล่องเรือขายไปที่คลองบางกอกใหญ่ออกคลองบางกอกน้อยออกคลองภาษีเจริญไปมากมาย
ค่ะ
นี่คือที่มาที่ไปในในในเบื้องหลังของวัดโมลีโลกยาราม
ก็เป็นเป็นวัดชาวบ้าน
เป็นวัดชาวบ้าน
เป็นวัดชาวบ้านแต่มามีความสำคัญมากในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน
เจริญพร
เป็นยังไงคะท่าน
สมเด็จพระเจ้าตากสินหลังจากที่ชนะศึก กอบกู้กรุงศรีอยุธยาแล้ว
ค่ะ
พระองค์ทรงเห็นว่าพื้นที่ชัยภูมิตรงนี้สามารถสร้างวังได้ จึงได้ กำหนดพื้นที่วังเดิม เป็นตัววัง แต่เนื่องจากว่าวังเดิมนี้ได้ถูกวัดสองวัดขนาบอยู่นั่นนั่นคือวัดท้ายตลาดแห่งนี้และวัดแจ้งคือวัดอรุณราชวราราม
วัดอรุณค่ะ
ดังนั้นท่านจึงพระองค์ท่านจึงขอพื้นที่ของสองวัดนี้เป็นเขตพระราชฐานพระราชวังเดิม
อ๋อ
ดังนั้นในเขตพระราชฐานพระราชวังเดิมในในตลอดสิบห้าปีเนี่ย จึงไม่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษา
เป็นเหมือนวัดในวัง
เรียกว่าวัดในวังก็ได้
เหมือนวัดพระแก้ว
เจริญพร
ค่ะ
เพราะนั้นในช่วงวัดในช่วงสิบห้าปีนี้พระองค์ก็ได้ สวดมนต์ไหว้พระได้มีโอกาสเจริญพระกรรมฐานในสองวัดนี้
โยมมานั่งอยู่ที่นี่นี่คือพระอุโบสถพระอุโบสถนี่สร้างสมัยไหนคะท่าน
พระอุโบสถสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่ง
ที่นี่สร้างสมัยรัชกาลที่หนึ่งบูรณะใหญ่เมื่อไหร่คะที่เห็นงดงามเรียบร้อยอย่างนี้
พระอุโบสถตรงนี้ ก็บูรณะ ใหญ่เมื่อพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครองราชสมบัติ ครบหกสิบปีที่ผ่านมานี่
หกสิบปีที่ผ่านมา
หกสิบปีใช่เจริญพร
อ๋อค่ะเมื่อตอนหกสิบปี
หกสิบปีทีนี้เมื่อก่อนหน้านั้นก็ได้บูรณะมาตามลำดับแล้วแต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าช่วงหลังมา
ค่ะ คือที่เห็นสดใสงดงามอย่างนี้คือเมื่อช่วงหกสิบปีครองราชย์
จึงหกสิบปี
ในตอนสมัยกรุงธนบุรีนะคะ
เจริญพร
สิ่งที่มีในวัดยังไม่มีพระอุโบสถนะสิคะ
ยังไม่มีพระอุโบสถ
ในสมัยพระเจ้าตากมีอะไรคะ
มี มีพระวิหารซึ่งอยู่ตรงข้ามอุโบสถนี้อยู่ด้านด้านหน้าอะไร
นี่ดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
ดั้งเดิมเลยดั้งเดิมเลย พระวิหารเนี่ยมีมาก่อนพระเจ้าตากสิน มีมาประจำวัดท้ายตลาดดั้งเดิม เสร็จแล้วเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านสร้างวัง
ค่ะ
แล้วก็เขตพื้นที่วัดเป็นวัง
ค่ะ
พระพระวิหารหลังนี้ก็ถูกใช้ เป็นที่เก็บเกลือ เราเรียกกันจนติดปากทุกวันนี้เพราะว่าพระวิหารฉางเกลือ
ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยพระองค์ท่านค้าขาย
เจนพร
ค้าขายเยอะนะคะ
เจนพร
แล้วมีสินค้าเยอะเพราะว่าพระองค์ท่านกลัวว่าประชาชนจะลำบากและกลัวว่าพระสงฆ์จะเดือดร้อนด้วยนะคะอ๋อท่านพระองค์ท่านเก็บเกลือไว้อย่างมาก
เจนพร เก็บเกลือเกลือนี่มันมีเป็นยุทธปัจจัยสำคัญ
เป็นยุทธปัจจัยค่ะ
ในการรบในการถนอมอาหารในการไปทัพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่รบสมัยโบราณเนี่ย
ต้องมีเกลือพกไป
ต้องมีเกลือพกไปเขาเรียกว่ากองพลาธิการต้องขาดพวกนี้ไม่ได้
ค่ะ
ไม่งั้นด่านหน้าจะแพ้ศึกแพ้ศึกทันที
อ๋อใช้เก็บเกลือในในพระวิหารนี่มีบันทึกเลย
ต้องเก็บเกลือ ที่ มีบันทึกเลยพระวิหารฉางเกลือเนี่ยแล้วก็ภายในก็จะมีพระพุทธรูปซึ่งมีมาดั้งเดิมเหมือนกัน
โยมเข้าไปดูเมื่อกี้นี้นะคะจะเห็นพระพุทธรูปเยอะแยะมากมาย
เจริญพร
นะคะแล้วก็ทรงเครื่องจะเรียกว่าพระแบบทรงเครื่อง
พระทรงเครื่อง
มีความหมายยังไงคะ
พระพุทธรูปทรงเครื่องนี้สันนิษฐานกันว่าได้มีมาในยุคหลังพระเจ้ากรุงธนบุรีอาจจะเป็นสมัยรัชกาลที่สองที่สาม
ค่ะ
ซึ่งพระองค์โปรดการสร้างวัด จริงๆแล้วพระพุทธรูปทรงเครื่องในประเทศไทยของเรายังไม่เป็นที่นิยมนัก
อือฮึ
เมื่อสิ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว
ค่ะ
สมัยกรุงศรีอยุธยานี่พอมีพระพุทธรูปทรงเครื่องให้เราเห็น แต่ในประเทศพม่าเนี่ยจะมีให้เราเห็นจำนวนมาก
ใช่ค่ะ
แต่ในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพนี่หาน้อย ที่จะเห็นพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบนี้
อ๋อ
เพราะนั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ สิ่งสิ่งเก่าแต่เป็นแปลกใหม่สำหรับคนปัจจุบันนี้
ค่ะ
ที่มีพระพุทธรูปทรงเครื่องเหมือนเทวดา
ค่ะ
จริงๆแล้วในสมัยโบราณก็อยากจะมีแนวคิดอย่างนี้อยากจะแต่งพระพุทธรูปให้สวยงาม
ค่ะ
การหล่อพระในหล่อพระให้สวยงามแล้วก็มีเพชรนิลจินดาอยู่ไปในพระนั้นแล้วก็ประดับตกแต่งให้สวยงามถือว่าเป็นความดีงามของคน
แสดงว่าถ้าจะพูดถึงว่าวัดหลวงเนี่ยนะคะ
เจนพร
ที่มีพระพระวิหารเก่าแก่มีพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณโบราณตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์
เจนพร
และเป็นแบบทรงเครื่องต้องมาดูที่วิหาร
ต้องมาดูที่พระวิหารช้างเกลือนี้
ค่ะพระวิหารช้างเกลือของวัดโมลีโลกยาราม
เจริญพร
ท่านท่านเปิดตลอดวันไม่ได้ละมั้งคะของล้ำค่าอย่างนี้
ก็เปิดเป็นวาระ
<laughs> เป็นวาระสำคัญ
เป็นวาระ คือญาติโยมมามาขอชม
ค่ะ
แล้วก็ขอดูขอศึกษาเนี่ยเปิดได้
ค่ะ
พวก เจ้าหน้าที่หรือว่า คณะบุคคลก็ได้ถ้ามาก็ติดต่อวัดมาได้โดยตรง
ค่ะ เเราเป็นที่ทราบกันดีว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านโปรดที่จะ นั่ง นั่งสมาธิ
เจนพร
นั่งวิปัสสนากรรมฐานวัดนี้เนี่ยพระองค์ท่านมีประวัติไหมคะว่าพระองค์ท่านมานั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่
ก็มีประวัติเป็นลักษณะเรื่องเล่า
ค่ะ
คือในยุคนั้นนะมีวัดขนาบอยู่สองวัด
ค่ะ
แต่วัดที่นอกวังเช่นวัดหงส์รัตนารามพระองค์ท่านก็ไปไป ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอยู่ตลอดแหละแต่ในยุคนั้นเมื่อ มีวัดสองวัดอยู่ในวังแล้วพระองค์ก็ท่านก็ใช้ใช้ปฏิบัติกรรมฐานอยู่ด้วยก็คือพระวิหารช้างเกลือแห่งนี้ใช้นั่งสมาธิ แล้วก็ โบสถ์น้อยวัดอรุณราชวรารามก็ใช้สวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น จึงมี สถานที่ให้พระองค์ท่านได้เจริญกรรมฐาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงนี้
ยิ่งใหญ่มากนะคะวิหารของวัดโมลีโลกเป็นที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคยมีประวัติว่ามานั่งกรรมฐานที่นี่
เจริญพร มีพระนั่งกรรมฐานแล้วก็เวลามีงานอะไรต่างๆ
ค่ะ
แม้แต่งานศพของ พระพระพระราชมารดาของพระองค์เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังต้องผ่านตรงนี้เวลาออกมาก็ออกมาผ่านวัดท้ายตลาดแห่งนี้
ผ่านวัดท้ายตลาด
อ่าแล้วก็เอาไป ออกไปเผาที่วัดอินทาราม
วัดอินทราราม
เย็นพรอยู่บางยี่เรือใต้ อยู่บางยี่เรือนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่คือประวัติที่เราสามารถที่จะสืบค้นได้และเล่าขานได้
อืม
ในยุคนั้นแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ของวัดท้ายตลาดแห่งนี้ก็สืบค้นลำบาก
ค่ะ
เนื่องจากแต่แต่สิ่งที่ตั้งแต่มีราชวงศ์จักรีหรือว่าแม้แต่ราชวงศ์กรุงธนบุรีนี่เข้ามาอยู่เข้ามามีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับวัดเนี่ย
ค่ะ
ทำให้วัดมีเป็นที่รู้จัก
จริงๆประวัติศาสตร์ในช่วงสมัยกรุงธนบุรีมาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์นี่มีบันทึกไว้เยอะนะเพราะว่าเราเริ่มที่จะมีทั้งจีนทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาทำการค้าขายเยอะ
เจนพร เจนพร
พงศาวดารจีนก็บันทึกไว้เยอะมากเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน
เจนพร อ่า
นอกจากฝรั่งที่ที่บันทึกไว้เป็นระบบเราก็เลยพอที่จะสืบทราบตรงนี้ได้
ใช่
ค่ะ
ก็ คนไทย
ค่ะ
ปกติไม่ก็ชอบบันทึก ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เรารู้เนี่ยเรารู้จากฝรั่ง
ค่ะ
ฝรั่งในยุคนั้นก็หลายท่านที่จดบันทึกเป็น
เป็นระบบมาก
ระบบและก็เขียนแล้วก็สามารถที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแม้แต่ในราชวงศ์
ค่ะ
ราชวงศ์จักรีของเรา
ค่ะ
นะฮะ อันนี้คือวัดท้ายตลาด แต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินท่าน สิ้นราชวงศ์
ค่ะ
เมื่อรัชกาลที่หนึ่งไปครองราชย์ที่
ไปตั้งกรุงรัตนโกสินทร์
ไปตั้งกรุง รัตนโกสินทร์ที่ฝั่งพระนคร
ค่ะ
ฝั่งธนบุรีก็เลยต้อง วัดกลับมาเป็นวัดอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้กลายเป็นเรียกว่าเราเรียกว่าวังเดิม
เจนพร
ค่ะ
วังเดิมไอตัววังที่ตอนนี้กองทัพเรือดูแลอยู่
ค่ะ
เขตพระราชฐานด้านเหนือก็คือวัดอรุณราชวราราม ด้านใต้คือวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามเจนพร
ก็คือวัดโมลีโลกยาราม
เมื่อสร้างวังแล้วพระองค์โปรดให้ลูกชายเขาเรียกพระราชโอรสเนี่ยคือรัชกาลที่สอง ตอนนั้นเป็นพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร
ค่ะ
มาบูรณะสองวัด คือวัดอรุณราชวรารามกับวัดท้ายตลาด
วัดหัวท้ายวัง
วัดอรุณก็เรียกว่าวัดแจ้ง วัด ด้านเหนือกับด้านใต้
ค่ะ
ก็ รัชกาลที่สองก็บูรณะทั้งสองวัดนี้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะวัดอรุณนั้นท่านบูรณะเป็นการใหญ่เนื่องจากว่าทรงมุ่งหมายที่จะให้เป็นวัดประจำรัชกาลพระองค์
ค่ะ
รัชกาลที่สอง ส่วน
วัดโมลี
วัดโมลีโลกยารามนั้นพื้นที่เล็กก็บูรณะเป็นการย่อมลงมา
ตอนนั้นเรียกว่าวัดพุทธไทยสวรรค์แล้วหรือยังคะ
ยังไม่เรียก
ยังเป็นวัดท้ายตลาดอยู่
ยังเป็นวัดท้ายตลาดอยู่แล้วก็ โดยเฉพาะพระอุโบสถหลังนี้พระราชมารดาคือกรมสมเด็จพระเทพามาตย์ เป็นผู้วางศิลาฤกษ์และเป็นผู้สร้างขึ้น
สมเด็จพระราชมารดาของ
พระราชมารดาในรัชกาลที่สอง
รัชกาลที่สอง
เป็นพร
พระอุโบสถหลังนี้
เป็น พระอุโบสถหลังนี้เพราะนั้นดูกระทัดรัดแล้วก็ไม่ไม่ใหญ่โตโอโถงเกินไป
คือสมกับเนื้อที่ของวัดซึ่งก็ไม่ได้กว้างอะไร
สมกับเนื้อที่ ไม่ได้กว้างอะไร
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือพอเหมาะพอสมเหมือนกันนะ
ค่ะ
ทีนี้นี่ก็ เมื่อขึ้นรัชกาลที่สองพระองค์ท่านก็โปรดให้ บรรดาพระราชโอรสนี่มาศึกษากับอดีตเจ้าวาดที่นี่เรียกว่ามาทรง
พระโอรสของ
พระพระโรสของรัชกาลที่สอง
ของรัชกาลที่สอง
อ่าเรียกว่ามาทรงพระอักษรกับพระอาจารย์
ค่ะ
คือเป็นอดีตเจ้าวาดรูปที่สองแห่งวัดท้ายตลาดแห่งนี้คือเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ขุน
พระพุทธโฆษาจารย์ขุน
ซึ่งปัจจุบันนี้มีรูปหล่อของพระองค์ของท่านอยู่
มีมีหอ
เขาเรียกว่าหอสมเด็จ
หอสมเด็จ
ในหอสมเด็จนี้ก็มีรูปหล่อ
ท่านประทะท่านท่านพำนักที่นี่เลยเหรอคะ
อ่าที่นี่ไม่ใช่ที่พำนัก
ค่ะ
ที่นี่เป็นที่ที่รัชกาลที่สามสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ แด่พระอาจารย์
อืม
พระพุทธโฆษาจารย์ขุนรูปนี้เป็นพระอาจารย์ในรัชกาลที่สองอันอาเป็นโทษทีเป็นพระราชเป็นพระอาจารย์ในรัชกาลที่สาม
และรัชกาลที่สี่ด้วยใช่ไหมคะ
และรัชกาลที่สี่พระปิ่นเกล้าด้วยสมเด็จพระปิ่นเกล้าด้วย ดังนั้นเมื่อท่านขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สามท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็เลยสร้างหอตรงนี้ขึ้นมา
ตอนนั้นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านท่านมีความชำนาญในเรื่องอะไรคะหรือเป็นเรื่องธรรมดาที่ในในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์นั่นไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์หรือว่าสามัญชนขุนน้ำขุนนางเนี่ยก็จะส่งลูกมาเรียนในวังเอในในวัดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ต้องขึ้นกับว่าองค์นั้นจะเชี่ยวชาญแค่ไหน
ค่ะ
การที่พระถูกเลือกจากพระเจ้าแผ่นดินให้เป็นพระอาจารย์ของพระราชโอรสนี้
แล้วพระราชโอรสที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์อีกต่างหากค่ะ
ก็แสดงว่า ถูกต้อง ก็แสดงว่าท่านไม่ธรรมดา
ค่ะ
ท่านต้องมีความเชี่ยวชาญพิเศษ จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยเท่านั้น
ค่ะ
วัดโมลีโลกยารามก็เป็นเป็น ได้มีโอกาสคือเจ้าวาดท่านเป็นคนที่เก่ง เจ้าวาดรูปที่สองนี้หลวงพ่อหลวงพ่อขุนหรือเจ้าประคุณสมเด็จขุนเนี่ยท่านเป็นคนที่เก่งอักขระวิธีเก่ง ธรรมเนียมเก่งระเบียบประเพณี โดยเฉพาะการเก่งเลขคณิต
เอาเก่งเก่งคณิตศาสตร์ด้วย
เก่งคณิตศาสตร์เก่งโหราศาสตร์ เก่งทุกศาสตร์ว่าง่ายบรรดาศาสตร์ที่โลกกษัตริย์จำจะต้องเรียนเนี่ยท่านเก่งดังนั้นจึงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จรัชกาลที่สองจากจากพระราชการรัชกาลที่สองเป็นเป็นปฐมเลย
โยมยังสงสัยอยู่นะคะว่าอย่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ทรงมีพระปรีชาสามารถในทุกด้าน
เจริญพร
นะคะทาง ทางเรียกว่าทาง ทางพระด้วยพระองค์ท่านก็มีความรู้นะคะ
เป็นพระองค์ท่านเป็นเปรียญ
เป็นปริญญาค่ะ
ทรงบวชทรงผนวด ใช้เวลาผนวดตั้งยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
ก็เป็นเปรียญถึงห้าประโยคและมีความเชี่ยวชาญทางภาษา Pali เป็นอย่างยิ่ง จนเป็นได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการสอบ แต่ก่อนสอบด้วยปากไม่ได้มีการเขียน
ค่ะ
ดังนั้นท่านก็เป็นกรรมการหนึ่งในผู้สอบ ด้วยปากเปล่าในพระบรมมหาราชวังต่อมาก็ได้เป็นประธานกรรมการสอบด้วย
ค่ะ
นี่คือ รัชกาลที่สี่หรือพระวชิรญาณภิกษุ
ท่านพระองค์ท่านเป็นนักดาราศาสตร์
เจริญพร
ก็ยังคิดอยู่ว่า
อันนี้เป็นการ ศึกษาที่ท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมต่อมา
ค่ะ
อาจจะศึกษาในระบบของฝรั่ง แล้วก็เป็นการคำนวณทางโหราศาสตร์โหราศาสตร์นี่ก็ท่านต้องมีอาจารย์ดี ถึงจะคำนวณได้ถูกต้อง เป็นอย่างเราเราคำนวณไม่เป็น <laughs> นะเจริญพร ดังนั้นก็ต้องมีอาจารย์ดี
ค่ะแสดงว่าเริ่มมีพระตั้งแต่ในรัชกาลที่
เริ่ม
รัชกาลที่หนึ่งไหมคะ
เริ่มมีพระตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาแล้ว
พอหมดสมัยกรุงธนบุรี
รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ เจ้าวาด มามาอยู่ใหม่คือโปรดให้พระเทพโมลี
ค่ะ พระเทพโมลี
จากวัดราชสิทธารามมาอยู่ตรงนี้มาเป็นเจ้าวาดที่นี่ เป็นพระผู้ใหญ่
ค่ะ
เสร็จแล้วพอสิ้นและพอสิ้นองค์นี้ พอสิ้นเจ้าวาดรูปนี้รูปที่สองก็ขึ้นคือเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ขุนรูปนี้ เป็นสมเด็จรูปแรกแห่งวัดนี้
ค่ะ
นะวัดนี้มีสมเด็จครองวัดทั้งหมดสองรูป
ค่ะ
ก็คือรูปที่สองและรูปที่สาม
อือฮึ
รูปแรก คือองค์สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ขุนเนี่ย เก่งเรื่องอ่านเขียนเรียนเลขจนเป็นที่วางพระทัยดังกล่าวแล้ว
เรียกว่าเป็นพระอาจารย์
ถูกต้อง ส่วนองค์ที่สองนั้นเก่ง Pali เป็นปริญญาเก้าประโยครูปเดียว
ค่ะ
ในอดีตเจ้าวาดทั้งปวงที่ล่วงมาแล้ว เป็นปริญญาเก้าประโยคเป็นกรรมการสอบในวังด้วย
อ๋อ ค่ะ
ท่านชื่อพุทธโฆสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฉิม
ฉิม
เมื่อได้เป็นสมเด็จแล้วก็ได้ไปครองวัดมหาธาตุธาตุวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
อืม ค่ะ
นี่นะคือที่มา